นี่จ้ะพี่น้องเห็ดกระด้างจ้ะ โอ้
อ้าว นั่นของอีกครับ
อ้าว
อ้าว
อ้าว อ้าว
อ้าว มีแน่อ้าว
อุ้ ย
เอียนไงครับ
ปาด นี่
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะพ้อกันในวันที่ 24 มกราคม 2568 จ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องลงน้ำอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องพิกัดกะ
บ้านหนองเม็กคือเก่าครับตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับพี่น้อง
เมื่อวานนี้บ่มาเนาะเมื่อวานนี้เนาะ
โอ้สุดๆเลยครับเมื่อวานเอามื้อนี้มาลองเบิ่งใหม่ครับ ขึ้นมาสูงกว่าเก่าเนาะ
แม่นจ้ะ
เปลี่ยน ถือว่าเปลี่ยนไม้ใหม่แล้วเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าเป็นโฮงเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
บ่แม่นลำโดมจ้ะพี่น้องกลับไปจ้าดูน้ำเฮาสองคนจ้าสิส่งสิมานบ่จ้ะอาหารที่ใส่ก็คือเก่าจ้ะพี่น้องโครงไก่สดกับห้ำจ้ะ
มื้อนี้บ่ทันได้เตรียมเลยเนาะ
หลังจาก จ้ะหลังจากนี้ก็สิเตรียมจ้ะพี่น้อง เตรียมอุปกรณ์เนาะ
ครับผมลุ้นเบิ่งลำห้องน้ำกันอีกครับพี่น้องคอยไปลำโดมเนาะ
แม่นจ้า
ลุ้นน้ำกันอีกมือนึงครับ
เอาให้อ้ายเป็นผู้ใส่คือเก่าจ้ะพี่น้อง สิเป็นจังไดรอลุ้นนำกันเด้อจ้ะมื้อนี้ ยังอ้าย
ตุ่มเฮา
ตุ่มเฮา ที่ว่าเสียนั่นเนาะ
แม่นครับ
เปิดเบิ่งแม่นบ่แม่นเสือกแน่หล่อนบ่ โอ้ย
แม่น
ยังไม่ไหม้เลยจ้ะพี่น้อง
แสดงว่าบ่ทันมีไผมาเนาะ
แม่น
คันมาเขาเก็บเอาเลยล่ะ
โอ้บ่คันได้ซ้อมพ่อเทื่อเด้นั่นเนาะ
แบ่งโครงไก่ออกบ่
เอ้ย ฮะ
แบ่งโครงไก่ออกบ่กับเอามาใส่
บ่เอาเมื่อไว้ก่อนอ้าว กลับมา20หลังคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าก็สิใส่19หลังเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
เอามาสิถือเองมาสิลงกัน มื้อนี้มาไม้เคยมาเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมมาจนเห็นตุ่มเจ้าของ
มาดนแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง
ตุ่มเสียเห็นแล้วครับว่า
ได้ตุ้มเมื่อแล้วบ้าน เอาพี่น้องเห็ดกระด้างจ้ะ โอ้ย ระหว่างที่อ้ายเพิ่นใส่ตุ่มจ้ะแม่ปามีย่างเทิงโขกพ่อเห็ด ดอกใหญ่ดอกหนาอยู่ โอ้ยสิได้เก็บเอาละจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเห็ดกระด้างจ้ะ สุบบักใหญ่เลยจ้ะ เอาแม่ปามีสิเก็บจ้า เก็บใส่กระตาเฮานี่ละจ้ะ โอ้ย ดอกใหญ่ดอกหนาค่ะจ้ะ ได้ออกเพิ่งได้เนาะ ซุปหนึ่งจ้ะพี่น้อง นะ หลังสุดท้ายจ้ะพี่น้อง รอลุ้นกันจ้ะมื้อนี้สิเป็นจังไดเนาะ
อันบ่คือสิไว้ลงลำโดมคือเก่าแล้วครับ
มื้อนี้ขึ้นมาสูงกว่าเมื่อวานเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมลองเบิ่งอีกจักมื้อครับ
รอลุ้นกันตอนยามจ้ะพี่น้อง
ครับผมก็สิได้เวลายามเนาะครับพี่น้องก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะแม่ป้าหมี
จ้าลุ้นกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิเป็นจังไดเนาะ
ครับผม เบิ่งหลังแรกแห่งมานเฮาครับ ย้อนแสง
น้ำดำน้ำดำ โอ้
อ้าว นั่น
นั่น
เป็นกระปูครับ
ห้ามเบิดได้นี่
โอ้ยกินเก่งขนาดเนาะ
<laughs>
<laughs> เอางามมางามมาโอ้ย ไข่กวางว่านอยู่ครับหลังแหลกเฮา
เด็กไข่กลนอยู่เนาะ
ครับผม <laughs> โอ้หมู่บ้านนี่
เดี๋ยวทำกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามาทางนี้สิเป็นกระปูใหญ่จ้ะ
ขึ้นมาถึงๆเนาะ
จ้า
วันเป็นกระปูหน่อยครับ
มีปลาอยู่ตัวละ โอ้ยกุ้งกับเขากังวิน
มาใส่กุ้งบ่ ปีนี้กำลังใส่กุ้งสองเถื่อบ่มันจะเถื่อ ใส่ไกลๆบ้านครับ
เอาไว้เลยติ๊ก
เอาไว้ดอก คุณนะ อุ้ยใส่บิ๊กเด้ครับ
ปูใหญ่เนาะ
ครับผม
นั่นน่ะโอ้ย
ปลานี่
กุ้งเขากังเว้นบ่ธรรมดาเด้อาหารเฮานี่สงสัยห้ามแสบบ่จักมั้ย
ลุ้นกันต่อครับ
ถึงกันต่อจ้ะพี่น้องหลังที่สองจ้า
มีอีกบ่ปู
กันลุ้นไปน้ำกัน
มันเต็มก่อนเนาะ ยังไง
ถุงห้ำขึ้นหน่อย ลอยแบบว่ามีแนวโซนทั้งลุมนะ
แม่นบ่
ไอ้บังก็ค่อย
หูเดียวนี่ละ
อ้าว
อ้าวสองอีกครับ
ไอ้กังก็มีเนาะ
ต บน้ำมั้งนี่ นี่
นี่ วายุถุงหำเป็นเก่งลอยนะแม่
เป็นหนีบเนาะ
แม่นจ้ะ สะสมสะสมจ้ะ
แต่ว่าป้าบอปันไดเนาะ
แม่นจ้ะ
บอเขาป่นเลยครับ
บ่ทันได้แยกเนาะ2 2 4แล้ว ไปแปดขาค่ะแปดขาใหญ่จ้ะเอาดูกันต่อจ้ะพี่น้องสิมานบ่จ้ะมื้อนี้
ส่วนป้านี่ว่างได้บ่มีก็บ่มีเลยเด้อครับ ว่าน้ำเพิ่นขาดแล้วครับ
แม่นจ้ะ มีบ่
มีข้างในนั่นละ เป็นเถ่าย่านแต่บ่มีหยังเลย
อย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งว่า
บ่เคยมานปานใดนะเถ่าๆ หักลองเบิ่งครับ
มาลองบ่รู้
โอ้ย <laughs> ออกมาได้จึงใด เหลือไอ้กังน้อยตัวหนึ่งครับ
ตัวใหญ่ผัดออกเนาะสไลด์ตกโลด
<laughs> เอาเทเลยเด้อ
จ้า
วางนี่สองหลังครับหัววางถ่ายวาง
วันนี้สิได้หัวเสียงดังอยู่บ่เนาะพี่อ้ายโอ้เนาะอ้ายเนาะ
<laughs> เอาไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องเข้ามาเพื่อย่ำครับ สิได้หูว่าเพิ่น ยังเหลือบ่เนาะครับ
บ่เคยจะออกไปเบิด ยังดีได้อ้ายระวังเตะ
ป้าหยังแม่ป้ามี
ปลาอีด ปลาอีดหน่อย
ปล่อยเลยเด้อ
จ้า ไปจะได้เนาะมื้อนี้
เดี๋ยวเลยครับ
ถืออยู่แต่ว่าเป็นปลาใส่หน่อยเนาะ
ครับผมปล่อยไว้นี้แล้วครับ
จ้ะ
เบิ่งถ่ายว่างครับบัด
คนละโขงเนาะโข
ครับผม
งหน้าโขงหลัง
เพื่อเพิ่นเขา ลังนี่ ว่าใส่เลิกแห้งจังไดเด้อ
ปึ๊บ เหมือนเดิม
คือเก่าครับ ว่างนี้บ่มีปะ
<laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เอาหลุนต่อลังใหม่เลยครับ
สิได้ว่าห้ามเบิดอยู่บ่เนาะมื้อนี้
<laughs>
บ่ว่าจะสร้างไว้แต่เขาหน่อยเนาะ
ครับผมว่าจะถือครับ
เป็นจังได อ้าว
อ้าวมีแน่ครับ
ไปแน่แหละจ้ะพี่น้อง บางหันคันแม่นในกลางบ่โดดออกจาก ปากงาก็สิไข่อยู่เนาะ
ครับผม
มื้อนี้เฮามาทางลำห้องหน่อยเนาะ
ครับผม ยังได้ลงลำโดมคือเก่าอยู่ครับ
เนาะเป็นกันคือเก่าแล้วจ้ะ แต่ว่าบ่ทันได้แยกอยู่จ้ะพี่น้อง
คือเก่าครับเพิ่มมาแต่ปลากังตัวหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ปลาซิวเขา 4-5 ตัว
แล้วก็มาปลาซิว
หลังนี้ ยางพาเขาพยายามเลยครับ
นี่น้ำไปเลยเนาะ
แม่นครับ สิมีให้เพิ่นแล่นออกบ่บ่
ยัง
หมู เห็นบ่
ตั้งก่อนตั้งก่อน
โอ้ยบ่ได้ว่าห้ามเบิดเลยเนาะ
อ้าว
อ้าว
ไข่ขึ้นมาเลยอ้ายไข่ขึ้นมาแล้ว
คืออะไรครับคืออะไร
อยู่เนี่ยน้อยหนึ่งเนาะ
แม่นครับ เทซะก่อนครับจึงแยกปูเนาะ
ปลาซิวเขาตัวละไอ้ลังนี่
แม่นบ่
แม่นจ้ะเอาดูกันต่อจ้ะพี่น้อง มีรอยอยู่ไอ้มีรอยอยู่
อ๋อเห็นรอยอยู่ครับเพิ่นว่า
แต่ว่าห้ามบ่เบิด รอยไหนรอยหลายส่ำใด
เอาได้เทอยู่ครับ
ปลาซิวเขาก็ตัวใหญ่อยู่เด้น่ะ ห้ามบ่ทันเบิดเนาะ
แม่นครับ มันแยกอยู่เนาะปูเนาะ
แม่นจ้ะ
ยังเพิ่นบ่หนีไป
บ่หนีดอกคือ ลองเบิ่งก่อน ลุ้นกันไปเรื่อยๆจ้ะ นั่น ตัวคนติ๊กเลย
อยู่ลุมพูนครับอยู่สนฟังพูนครับพี่น้อง
เดือกมองเหมาะบ่อ้าย
เดือกหมอง นี่พี่น้องมาอีตัวนี้เนาะ
มา
ตัดไม้ผุนะครับ ใกล้ขนาดได้ครับ ยางเขามาใส่เลย
เขามาใส่ก็ยางเขามายางกันละ
ที่ไหน โอ้
นี่
ซ้ำเก่าครับ ประมาณ10นี่แหละ <laughs> โอ้ปานนั้นลำบากขนาดเนาะ
จ้า บ่แม่นได้มองมักเนาะ
<laughs>
เพิ่นบ่เข้าจ้ะ
โอ้ จนลำบากเขาไปใส่เลย
มาต้องจังสีละจังสิได้ ที่ไม้เป็นๆบ่เข้าได้ที่ไม้เป็นๆเอาเดี๋ยวสิเก็บพี่ยังเหนียออก
โอ้ครับอีกหลังหนึ่ง ข้างหน้าพุ่นแล้วครับ แต่ได้เทบ่แล้วแม่นบ่มีหลังนี่
ไปนำกัน
รุ่นอีกแล้วบ่
เดินไปเนาะ
เดี๋ยวทานนี่
ไว้เท่าใดนี่ไว้เท่าใด
<laughs>
อ้าว
อ้าวมีแน่ครับ
เดี๋ยวเทอยู่เดี๋ยวเทอยู่นั่น บ่ได้ว่าห้ามเบิดเลยจ้ะพี่น้องหลายหลังเลย
อ้าวกะลามาเลยเนาะ
แมนอยู่ ห้องน้อยเนาะ
ปลาเพิ่นมาสั่มครับพี่น้อง
แต่ว่ามาที่แรกๆนี่ว่า
ยกโปเกือบสุลังเนาะ
ยกโปได้นี่ แมนจ้ะ
แล้วแต่ไผสิเข้าถือจังหวะแล้วครับพี่น้อง มาก่อนก็บ่แม่นสิถือเด้อครับเพราะว่าน้ำเพิ่นหลายเนาะ
จ้ะอ้าว
มายามเหมาะ
โอ้ยลังนี้ใส่เลย
เลิกแห้งเนาะ
แม่น
แม่บ่เห็นตุ่มเลยครับ
โอ้โอ้โอ้รวมพอบอายเอ้ย เป็นจังไหนเนาะเลิกๆนี่
บ่ตีหัวยังแน่บ่ อ้าว
อุ้ ย
เอียนไงครับ
ปาด นี่
<laughs>
อุ้ย อีพ่ออีแม่
เมาเติบแล้วนี่เนาะ
ตายตายตายไงคักไงสุดตั้งแต่ใส่มาเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
เอ้า
ต้มน้ำออกแน่แม่ป้าแม่
หมาเลยจ้าจ้าพี่น้องหมาเลยล่ะจ้าพูน เอ้ย
ตัวใหญ่ครับ
ตุ่มกองจ้าพี่น้อง นี่ของแท้ โอ้ยเอา เดี๋ยวของใหญ่มือนี่พูน
<laughs>
โอ้ย
มาเทมาเท
ถือใจถือใจถือใจ
เทใส่ถุงแยงเลยไปจะได้
ใส่ถุงแยงแล้วบานนี่ เฮ้ย ยุกโป้ไปได้ยุกโป้เลยยุกบ่บ่หัน
จังหวะทีละ <laughs> กรีดแห้งครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ นิ่งนิ่งจ้ะ เฮ้ย
บ่แก้คนบ่
แกอยู่ไปแกทั้งใน <laughs> เอาคือแม่ ใส่ไว้กลางคืนจังสิค่ะ
ว่าเพิ่นสิดันกระติกครับพี่น้อง
งาน เอ้ย
อุ้ย
ใหญ่สุดตั้งแต่ใส่มาเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
อ่ะมาได้ละจ้ะพี่น้อง บุ้ยมาไปสามสันพุ่นมัน
<laughs> อู้ใหญ่แฮงเด้อครับ
ใหญ่อีหลีจ้ะพุ่น เอ้ย เจตาเนาะ
ครับผม
เอา ยิ้มออกกันละจ้ะพี่น้อง
หมานเอียนเลยครับหลังหันเนาะ
เรียนจ้ะ
อู้ตัวใหญ่คักเด้อครับ
ใหญ่คัก เบิ่งหลังนี่สิมันหยัง นี่เดือบเดือบนี่มันหยัง อึบ อึบ
อ้าว
อ้าว หมานปลาจ้ะ
ใส่หลอดม่องแล้วครับ
เดี๋ยวรถมอง
ใส่หลอดม่อง
สะสมไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง บ่มาเฮากับบ่หูเนาะ
แม่นครับ
ดีตัวเราบ่ทันได้แยกกระปูออกเนาะ เพราะว่าเอาเอียนใส่เลยบัดโอ้
กระสันก็หนีบเอียนเนาะ ให้เพิ่นหนีบป้านี่ละ
<laughs>
ตื่นขึ้นมาแล้วครับ
แม่นจ้ะ
ตื่นนำกระปูแล้ว จักโตสี่บ่
<laughs> สี่โต
หลังนึงครับหนาหินครับพี่น้อง
นี่บ่ท่วมจ้ะพี่น้อง กำลังแซมมามีหลังอีกเนาะบ่ท่วมเนาะ
ครับผม
เป็นจังได อู้ไอ้กั้ง
ไอ้กังตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง โทษโทษ
โอ้ สิได้ถอยแล้วตุ่มห้องนี่
เราไปจังสีละก่อน แต่ว่าน้ำขาดวังเลยจ้ะ
ไหลไปเรื่อยๆเนาะ
มองเป็นวังเริ่ม แม่นจ้ะ
มาเบิ่งในสุ่ม ปล่อยปลากังนี่ครับพี่น้อง
สิเก่าเพื่อนให้เฮาบ่
พี่ได้ไหมป้ามิ
คือใส่ติงลิงอยู่เถอะละ
ใช้จริงดีก็บ่ถือเท่านั้นแหล้ว
โอ้
บ่มีหยังเนาะรอบนี้
กินเตี้ยวของแท้
โอ้ครับ อยู่ลุ่มๆพุ่นเนาะแม่ป้ามิ
จ้า
วางมือเด้อ ว้าบ่คือรอบก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
รอบก่อนนี่เต็มกระติกเด้ครับ
แต่ว่ายามนี้เย็นดีคือเก่า
เย็นฮอดตุ่ม โอ้ยสองโตครับ
<laughs> สามตัว อู้พี่ ตุ่มขาด
ขาดบ่
ขาด
ขาดเนาะ
ขาด
สองสามโตครับ
ฝุ่นอันนี้ตกลงหลุมเลย ขาดปักใหญ่หนึ่ง
อีกหลังหนึ่งครับ
น้ำเย็นดีเหมือนเดิม
เย็นดีแต่ว่าถือบ่ดีเนาะ <laughs> อ้าว
จักตัวหลาย
สี่ห้าตัวครับ
สี่ห้าตัว
เอาเทเลยเด้อแม่ป้ามิ
จ้า บ่ทันได้ว่าห้ามเบิดเลย
โอ้ยบ่ต้องว่าขอแต่ บ่เตียวนั่นก็ <laughs> โอเคแล้วมื้อนี้ โอ้โอ้ ว่าเบิ่งจากระยะนี่ปลาคือสิหน่อยแห้งครับลอยล้อแห้งเลยนะ
รอบก่อนในยูโปจ้ะพี่น้องในนี้เนาะ
เฮ็ดจังได๋หำสิเบิด
ไปสามตัวบ่
กินจนท้องแตกเบิด เอาเทเลยเด้อ
จ้า
นะหลังจากนี้ห้วยนี่ก็คือสิปลดระวางแล้วครับพี่น้อง
ยังก่อน
ปลดระวางห้วย
ห้วยนี่บ่
ห้วยนี่ <laughs> ว่ามาสองระยะแล้วครับ
ว่าก็อยู่ดูมันขึ้นมาถึงเนาะ
แม่นครับ
รอบก่อนนั้นยกโปได้นี่
คือเก่าครับ
บ่คือเก่าได้รอบก่อนนั้นยกโป้
บ่แล้วคือเก่าหลังว่าหันดิ
แม่นอยู่
หลังสุดท้ายเนาะ
แม่นจ้ะ
คือสิบ่ลื่นเก่าแห้งดอกครับ
อย่าเว้าที่เราพอบ่มี
คาดว่า
เห็นปะหมานหมานหมานเลย
โอ้หมองเคยยกโป
บ่ได้ยกเลยเนาะ
บ่ได้ยกพ่อหม่องครับพี่น้องแถมเตี้ยอีกต่างหาก
นี่ก็คือกัน
โอ้ ครับผมก็มาสรุปผลงานครับพี่น้อง
มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะ
ครับผมสรุปว่าบ่หมาน
บ่หมานจ้ะพี่น้องแต่ก็พอได้อยู่ได้กินจ้ะนี่แนวหมานบานนี่
นี่ครับ
นี่จ้ะ
ตัวใหญ่แห้งเด้อครับเกือบโลเนาะ
แม่นจ้ะนี่ละจ้ะพี่น้องแนวหมาน ยกโปให้เพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
อ่ะเบิ่งผลงานในปีเข้าจ้ะ
ในตีก็สิเป็นกระปูครับ
กระปูซีโตแล้วก็ปลาจ้ะ
สี่ตัวปลากังแน่ครับปลาขาวก็ได้มกหนึ่ง
จ้า ผลงาน
ประมาณนี้แหละครับ
หวยเก่าจากเมื่อวานเนาะแต่ว่าขึ้นมาสูงกว่าเก่าจ้ะพี่น้อง
ครับผม
มื้อนี้ก็ ยกให้เอียนเป็นนางเอกหน่อยเนาะ
ครับผม
พอกันมื้อนี้กับวันที่ 24 มกราคม 2568จ้ะพี่น้องพิกัดที่มากับบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า มื้อนี้เฮาได้ตุ่มเมื่อคืนพร้อมได้ตุ่มเสียได้คืนเมื่อจ้ะ
ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมลุ้นน้ำกันมือใหม่ครับว่าเฮาสิไปไสเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่สำหรับห้วยนี่นี่สองมือแล้วครับพี่น้องปลดระวางเนาะ
จ้ะแก่มือบ่ตกคือเก่าจ้ะพี่น้อง
ครับผม